อร่อยมากเป็นหมูหวานแต่เค็มนำเพราะฉะนั้นเรียกว่าหมูหวานต้มเค็ม CY เทปนี้นะครับบอกทุกคนเลยว่าเป็นเมนูในความทรงจำของเชฟน่านเลยนะเป็นเมนูที่คุณยายของเชฟน่านเองชื่อคุณยายวารีนะครับอาจจะคุ้นเคยกันนะเพราะเอาสูตรคุณยายมาทำหลายครั้งแล้วเนี่ยชอบทำให้กินมากๆนะครับและเหมาะมากๆที่จะทำกินแบบหม้อใหญ่ๆกินได้หลายๆวันนะครับเป็นเมนูที่ชื่อว่าหมูหวานต้มเค็มหมูยอเพราะว่าที่บ้านทำหมูหวานแหละแต่ความที่ไม่ได้ชอบกินหวานมากมันก็เลยออกมาเค็มนำเนาะแล้วก็คุณยายมีเชื้อสายยวนก็เลยเอาหมูยอมาผสมด้วยบอกเลยว่าเข้ากันมากๆนะใครเคยกินหมูหวานธรรมดานะเพิ่มหมูยอเข้าไปสักหน่อยในชีวิตจะดีกินกับข้าวแล้วรู้สึกว่าแบบมันโอเคเลยมันดีมากอะเริ่มกันเลยนะครับส่วนผสมก็มีแค่หมูสามชั้นคุณยายบอกว่าให้ใช้หมูสามชั้นส่วนตรงกลางที่มันติดหัวนมจะเป็นส่วนหมูสามชั้นที่มีเนื้อแดงกับมันไขมันเนี่ยปริมาณเหมาะสมพอดีไม่ได้มันเยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็หมูยอก็ให้เลือกใช้หมูยอที่แบบหมูยอของชาวบ้านนะหมูยอที่มันห่อด้วยใบตองอะไรอย่างเงี้ยคุณยายบอกอย่างนั้นนะฮะก็แนะนำเลยว่าก็เป็นหมูยอที่เราเคยกินอยู่แล้วอร่อยพวกหมูยออุบลหมูยออุดรขอนแก่นอะไรพวกนี้วันนี้เราก็ได้หมูยอมาดุ้นขนาดนี้นะส่วนผสมอื่นๆไม่มีอะไรเลยเครื่องปรุงก็มีน้ำปลานะครับน้ำตาลมะพร้าวเนาะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็มีให้ความหอมด้วยสามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยแค่นั้นเองเนาะเดี๋ยวเราจะมาโขลกสามเกลอก่อนนะครับสามเกลอก็โขลกง่ายๆมีรากผักชีเรียบร้อย รากผักชีนะครับแค่เฉือนเขาเนี่ยแค่หั่นเขานี่ก็หอมมากๆแล้วเราก็เอารากผักชีลงไป ตามด้วยกระเทียมพริกไทย โขลกซะ นี่ สามเกลอเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลิ่นนี่แบบหอมมากๆนะฮะกลิ่นของสามเกลอนะครับจะช่วยดับกลิ่นคาวในพวกเนื้อสัตว์ได้เป็นอย่างดีเลยนะจะช่วยเสริมรสชาติให้ทั้งความหอมทั้งให้กลิ่นของสมุนไพรต่างๆเนี่ยทำให้อาหารของเราอร่อยขึ้นนะครับอาหารไทยก็ใช้สามเกลอเยอะมากๆส่วนถัดมาที่เราต้องใช้คือหอมแดงหอมแดงก็จะเจอกันทั่วไปสำหรับเมนูที่ใช้ทำด้วยหมูหวานเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะซอยหอมแดงเตรียมเอาไว้ด้วย หอมแดงเสร็จเรียบร้อยนะครับกลับมาดูที่หมูสามชั้นกันนะหมูสามชั้นนะครับส่วนนี้สังเกตเลยเนื้อที่มันเป็นเนื้อแดงกับไขมันเนี่ยมันจะมีปริมาณพอเหมาะกำลังดีส่วนนี้คือส่วนที่มันติดราวนมนิดนึงมันจะมีหัวนมเล็กๆของหมูนะครับส่วนนี้ดีมากๆนะครับเหมาะสำหรับเอามาทำเป็นหมูหวานเนาะเราจะหั่นให้เขามีชิ้นพอคำแบบใหญ่หน่อยเมื่อเราไปเคี่ยวหมูหวานเนี่ยมันจะหดลงเล็กน้อยเพื่อนก็ตัดไปเลย ต่อมานะครับหมูยอนั่นเองนะพระเอกของเราเดี๋ยวเราจะตัดดูซะหน่อยถ้าได้หมูยอแบบติดหนังจะดีมากเลยแต่ว่าอะไรก็ได้จริงๆเวลาหั่นก็หั่นครึ่งได้เลยเนาะ นี่ดูดิ เนื้อหมูยอดูดีนะจะได้หั่นหมูยอเป็นแท่งตามที่คุณยายสอนมา เครื่องของเรามีแค่นี้เองนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการทำหมูหวานต้มเค็มหมูยอหมดแล้วพูดชื่อทีไรเราจะงงทุกทีตั้งไฟนะครับใส่น้ำมันลงไปจากนั้นเนี่ยเราจะเอาส่วนของหมูสามชั้นของเราไปทอดน้ำมันก่อนให้ รีดน้ำมันออกและผิวของหมูสามชั้นเนี่ยมีความแบบเหลืองสักหน่อยน้ำมันร้อนนะครับเราจะเอาหมูลงทอดเลยว้าย ว้าครัวอีกแล้วการทอดนะครับจะทำให้รสชาติของหมูสามชั้นของเราเนี่ยอร่อยขึ้นและที่สำคัญก็คือมันจะช่วยรีดน้ำมันหรือว่าไขมันของหมูเนี่ยออกมานะครับส่วนเกินที่เราไม่ต้องการเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆใจเย็นๆ เอาให้เหลืองนะครับตอนนี้เราก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆตัวที่ทำให้มันแบบปุปุปะปะเนี่ยก็คือความชื้นในหมูเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหนังหมูนั่นเองนะครับเวลาคุณยายทำ หมูหวานเนี่ยคุณยายจะเอาหนังด้วยเสมอเพราะว่าเวลาเคี่ยวให้เขานุ่มเนี่ยหนังมันจะเป็นแบบเหมือนคอลลาเจนอะอร่อยมากๆแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็เฉือนออกแล่ออก ทอดไปทอดมาก็จะเริ่มเหลืองน้ำมันก็จะออกมาเยอะมากให้เหลืองกว่านี้ ตอนนี้หมูสามชั้นเราเหลืองแล้วนะเดี๋ยวเราจะเทน้ำมันออกนะครับเราไม่ใช้น้ำมันเยอะขนาดนี้ดูดิน้ำมันจากเดิมใส่ไปนิดหน่อยออกมาเนี่ย เพียบ น้ำมันนี้ใช้ได้อีกนะเอาออกให้เยอะที่สุดเลยเพราะว่าตัวไขมันที่ติดอยู่ในหมูสามชั้นที่เราทอดเนี่ยเดี๋ยวก็มีน้ำมันอีกนะครับนี่น้ำมันหมูจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใส่สามเกลอแล้วก็หอมแดงของเราลงไปผัดเลยเนาะลงไป จากนั้นก็ หอมแดง ลงไปผัด ขั้นตอนต่อไปนะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลานะครับ ใส่ไปเลย คนให้เข้ากันก่อนให้น้ำปลาเขาหอมหอม แล้วก็เติมน้ำลงไป เอาแค่แบบปริมๆนิดเดียว ขั้นนี้นะครับเป็นการเคี่ยวให้หมูสามชั้นของเรานิ่มเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ตั้งไฟให้เดือดอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำงวดมีลักษณะแบบเหมือนหมูหวานน่ะขลุกขลิกรัดตัวเนื้อหมูนะครับก็เป็นอันใช้ได้เพื่อนๆสามารถที่จะเอาซีอิ๊วดำปรับสีของเขาได้นิดนึงเดี๋ยวผมใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อย แค่นี้เองเคี่ยวไปจนซอสเกือบงวดดีนะครับสุดท้ายเลยค่อยใส่ตัวหมูยอที่เราหั่นเอาไว้นะฮะเพราะว่าถ้าเราใส่หมูยอไปตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยหมูยอมันมีรสชาติอยู่แล้วมันจะเค็มเกินไปนั่นเอง วันเวลาผ่านไปนะครับลักษณะน้ำเนี่ยมีความงวดลงและมีความเข้มข้นได้ที่เดี๋ยวเราจะชิมกันก่อน รสชาติดีมากๆบอกเลยว่า คุณยายเห็นว่าเราทำต้องภูมิใจแต่เราจะต้องมีความแตกต่างจากคุณยายนิดหนึ่งผมอยากให้มันมีความเผ็ดพริกไทยนิดหน่อยเติมพริกไทยดำลงไปนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบเพื่อนๆจัดได้อยากให้มันแบบเผ็ดนิดนึงนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็จะใส่หมูยอลงไปด้วยจะเคี่ยวต่อให้มันเข้าเนื้อนิดเดียวเท่านั้นเองไม่น่าเกินสัก 5-10 นาทีก็เป็นอันเรียบร้อย ลักษณะของหมูหวานบ้านเชฟน่านนะครับจะมีความขลุกขลิกหน่อยหมายว่ามีน้ำนิดนึงข้นๆนะครับแล้วก็รสชาติเข้มข้นเลยเวลากินเนี่ยต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆเดี๋ยวเราจะตักชิมในจานเลยดูดิร้อนจริง น้ำราดเนี่ยมันก็มีไว้เพื่อแบบเวลากินกับข้าวสวยเนาะมันก็จะได้มีรสชาติ แล้วก็ชิมร้อนๆเลยนะฮะจริงๆมันควรจะมีทั้งหมูยอหมูสามชั้นในคำเดียวถึงจะได้แบบ combination หอมมาก อร่อยมาก บอกทุกคนเลยนะครับว่ารสชาติมันเข้มข้นมากเป็นหมูหวานแต่เค็มนำเพราะฉะนั้นเรียกว่าหมูหวานต้มเค็มที่สำคัญก็คือว่าหมูหวานเนี่ยทำแบบนี้นะทอดก่อนแล้วเอาไปเคี่ยวเนี่ยมันจะได้หนังหมูที่ไม่ได้เหนียวนะแต่ว่ามีความหนึบๆที่เราเคี้ยวได้เนาะแล้วก็หมูยอนะครับเป็นสัมผัสที่เข้ามาบวกกันได้ดีมากๆขอบคุณคุณยายมากที่ทิ้งมรดกอันนี้ไว้ให้อร่อยมากๆอยากจะบอกนะครับว่าทุกคนนะครับลองไปทำดูนะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมแชร์เขาเรียกว่า Home Recipe หรือว่าสูตรอาหารบ้านๆของพวกเราเนี่ยที่พ่อแม่ตายายที่ทำกันมากินกันมาในบ้านเนาะเป็นสูตรเฉพาะของบ้านเราให้เพื่อนๆ krua.co เพื่อนๆ CIY ได้ลองทำบ้างนะแล้วถ้าแบบสูตรไหนเชฟน่านอยากทำมากๆเดี๋ยวจะจับมาทำใน CIY ให้ทุกคนได้ดูด้วยตอนนี้เดี๋ยวไปจัดจานสวยๆโชว์กันเลย อ้อลืมไปนะครับว่าเพื่อนๆที่อยากรู้สูตรเข้าไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ krua.co เลยนะฮะมีบอกรายละเอียดยิบนะวิธีการทำขั้นตอนต่างๆวัตถุดิบส่วนผสมมีหมดนะครับแล้วก็สามารถติดตามคอนเทนต์ krua.co ดีๆได้เยอะแยะมากมายตามช่องทางที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์พอดแคสต์ YouTube Facebook นะครับอย่าลืมว่าผมทำ หมูหวานต้มเค็มหมูยอแบบนี้ได้นะเพื่อนๆก็ทำได้เช่นกันแล้วอย่าลืมเอาสูตร home cooking ของแต่ละบ้านมาแชร์กันด้วยนะครับ Cook it yourself ครับ